สวัสดีครับพบกับผมหมอยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีพิจิกและก็ลัคนาพิจิกนะครับดวงวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2568 นี้นะครับเกี่ยวกับการงานการเงินนะครับแล้วก็เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์โดย รวมๆกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็เป็นพลังโดยรวมของผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เท่านั้นนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ให้ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ ส่วนท่านที่ทราบลัคนานะครับก็จะดูคลิปที่เกี่ยวกับลัคนาของท่านประกอบอีก ก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่ทราบลัคนานะครับก็ชมตาม วันเดือนเกิดของท่านนะครับวันที่เท่าไรเดือนเกิดเดือนอะไรนะครับก็อยู่ใน เลทของราศีอะไรนะครับก็ชมตามราศีนั้นของท่านนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับพลังดวงของท่าน ในช่วง วันที่ 16 ถึงวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับจะเป็นไปในแนวทางใดนะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้เทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้ก็ได้โปรดสื่อพลังดวงให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ได้พอรู้แนวทางในเบื้องต้นนะครับโดยกว้างๆให้พอได้เป็นแนวทางให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยเถิด ขอพลังไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ของผู้ที่เป็น ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ขอไพ่ใบแรก ที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนในช่วงเวลาดังกล่าวนี้สามไม้เท้านะครับ การรุกคืบหน้านะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงของการพัฒนาเติบโต ให้เดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับในเส้นทางที่มีความกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเรียกว่าช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ท่านอาจจะมีสภาวะของการได้พบกับผู้คนมากมายยิ่งขึ้นนะครับกับผู้ที่มีประสบการณ์มีความรู้นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนอกสังคมบ่อยๆนะครับ ในแนวความคิดเชิงวิชาการที่จะนำมาพัฒนาในสายการงานอาชีพให้เดินรุดคืบหน้าเติบโตกว้างขวางมากยิ่งขึ้นแม้จะมีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับแต่ก็ ไม่ได้เป็น ปล่อยให้มีการหยุดนิ่งอะไรนะครับก็มีการเดินหน้ารุกคืบหน้าอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะใน ธุรกิจเกี่ยวกับการสื่อสารการใช้ คำพูดคำจาการประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมีความเติบโตคืบหน้าอย่างรวดเร็วในการที่จะกวักเรียกเงินเรียกผลประโยชน์เข้ามานะครับผลประโยชน์ต่างกลางอากาศต่างอากาศนะครับที่จะเรียกข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับในดินแดนต่างประเทศที่ท่านจะสามารถคว้าโอกาสดีๆเข้ามามากมายนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับความเป็นเสถียรนะครับสี่ไม้เท้าในความสำเร็จนั้นนะครับที่มีความมั่นคงความเป็นเสถียรอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นก่อโกยผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับก็เป็นช่วงที่ทำให้ท่านเติมเต็มต่างการเงินทรัพย์สินเงินทองกับรายได้รายรับผลประโยชน์เข้ามาทำให้ครอบครัวมั่งมีสีสุขด้วยความอุดมสมบูรณ์มีความเป็นเสถียรนะครับได้เฉลิมฉลองความสำเร็จอย่างพึงพอใจ นะครับแล้วก็ The Emperor นะครับท่านเป็นนักปกครองนักบริหารราชการที่ยอดเยี่ยม นะครับที่ได้รับพลังสนับสนุนนะครับส่งเสริมจากสังคมในทิศทางที่ดีให้ความเชื่อมั่นกับสังคมนะครับที่เข้ามาให้การอุปถัมภ์ส่งเสริมให้ท่านสู่ความมั่นคงสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับความเป็นเสถียรในความสำเร็จนั้นกับการบริหารที่ยอดเยี่ยมการจัดการที่ ดีเลิศนะครับแล้วก็มีพลังในการขับเคลื่อนที่ทำให้ท่านนั้น มี พลังประดุจดังแรงม้านะครับที่อาจจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่คนในครอบครัวนะครับจะเป็นพ่อแม่นะครับหรือจะเป็นญาตินะครับญาติพี่น้องที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็มาส่งเสริมมาเป็นพลังนะครับเสริมพลังให้กับท่านในการที่จะทำให้ท่านมีพลังมี passion ในการที่จะขับเคลื่อนในการทุ่มเทในการที่จะพัฒนาเรียนรู้อะไรมากยิ่งขึ้นแล้วก็รู้จักนำ ไอเดียหลากหลายนะครับเรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะขับเคลื่อนการงานธุรกิจนะครับให้มีความเติบโตให้มีความรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับไม่หยุดนิ่งในการพัฒนานะครับบางท่านนะครับก็ได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของยวดยานยนต์นะครับใครที่ประกอบสัมมาอาชีพที่เกี่ยวกับการใช้ยานพาหนะนะครับประกอบในสัมมาอาชีพของท่านนะครับก็จะเป็นพลังที่ดีถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาบ้างอะไรบ้างแต่ช่วงนี้นะครับก็จะสู่สภาพคล่องที่จะทำให้ท่านนั้นใช้งานสะดวกนะครับที่ เป็นพลังสนับสนุนนะครับเรียกว่ายานพาหนะเสริมดวงให้กับท่านในการที่จะมีพลัง ในการที่ขนส่งอะไรก็ตามแต่นะครับใช้ในการสัญจรไปมาด้วยความคล่องตัวที่จะทำให้ท่านได้รับความเติบโตอย่างรวดเร็วในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ Justice ความเหมาะสมความคู่ควรนะครับที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับโอกาสของการทำสัญญาอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมีการลงนามอะไรนะครับในการรุกคืบหน้าอาจจะเป็นโครงการหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะครับที่อาจจะมีเข้ามา ร่วมหุ้นลงทุนกับชาวต่างประเทศนะครับก็ทำให้เป็นโอกาสดีๆของการ ทำสัญญาอะไรเกิดขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่เป็นการขยับขยายต่อยอดในความเติบโตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็การทำสัญญานั้นก็อยู่ในช่วงลักษณะที่จะไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันนะครับก็จะเป็นยุติธรรมอย่างเหมาะสมแล้วก็ไพ่สมดุลก็บ่งบอกขึ้นมาอีกนะครับ Temperance ก็บ่งบอกถึงในสภาวะของความสำเร็จ ที่เกิดขึ้นแล้วก็สมดุลในทิศทางที่ได้รับผลตอบแทนนะครับไม่มีอะไรจะกลายเป็นอริไม่มีอะไรจะกลายเป็นศัตรูนะครับมีแต่ความเหมาะสมสมดุลที่จะสร้างความแข็งแกร่งแข็งแรงมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่าศัตรูก็เป็นกำลังเสริมให้ท่านนั้นมีพลังแห่งการรักษาสมดุลในความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่อง นะครับ และก็ยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับเด็กถือไม้เท้า คนที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับบางทีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีตำแหน่งงานว่างนะครับมอบใจเอาโอกาสดีๆเข้ามาเสริมนะครับหรือบางท่านนะครับก็มีโอกาสที่บางทีได้รับพลังเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนอาจจะ เป็นการเรียกว่าสร้างธุรกิจอะไรให้เกิดขึ้นแล้วก็ท่านดูแลก็ได้นะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับเป็นการสร้างโครงการขึ้นมานะครับผู้หลักผู้ใหญ่ เห็นท่านว่างงานอยู่นะครับก็อาจจะเห็นคุณภาพเห็นศักยภาพในการที่จะบริหารในการที่จะดูแลในสถานการณ์ต่างๆได้นะครับก็จะเป็นการสร้างธุรกิจขึ้นมาให้กับท่านเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ แล้วก็มีความเติบโตต่อไปนั่นเองนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่ถูกหยิบยื่นหากว่าใครไม่ได้ทำงานในเรื่องของการได้ว่าจ้างให้เป็นลูกจ้างอะไรก็ตามนะครับก็จะมีการดูแลในเรื่องของธุรกิจนะครับที่เกิดขึ้นในเชิงที่ว่าก็เหมือนหุ้นส่วนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ลงทุนในการสร้างโครงการแต่ท่านเป็นหุ้นส่วนในเรื่องของการใช้ความคิดความรู้ในการใช้แรงนะครับในความสามารถของท่านเป็นเรียกว่าเป็นทุนเป็นหุ้นส่วนนะครับในลักษณะที่อาจจะไม่เกี่ยวกับการใช้เงินทุนลงไปนะครับ อาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางในถิ่นแดนไกลได้ด้วยอัศวินถือดาบนะครับที่จะมีเข้ามาในช่วงนี้นะครับอาจจะไปลงทุนในต่างประเทศก็ได้สำหรับบางท่านนะครับ ที่จะมีเกิดขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้หรืออาจจะเป็นสถานการณ์ของการที่ทำให้ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกหลายๆท่านนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้อาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางบ่อยนะครับเพราะว่าทั้งอัศวินถือไม้เท้าอัศวินถือดาบขึ้นมานะครับโดยเฉพาะอัศวินถือดาบขึ้นมาอาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางเร่งด่วนอะไรก็ได้ที่อาจจะมีเข้ามาช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับไปถึงต่างประเทศได้ด้วยนะครับต่างจังหวัดต่างพื้นที่หรือบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการ ออกจากห้องแอร์นะครับจากที่นั่งเก้าอี้อะไรก็จะมีการเดินทางไปสัมผัสเนื้องานนะครับเพื่อไปศึกษา แก่นแท้ของงานที่ในเรื่องของการผลิตในการให้บริการอะไรก็ตามนะครับซึ่งบางทีนั้นก่อนหน้านี้อาจจะนั่งอยู่กับโต๊ะเก้าอี้นะครับก็เป็นการสั่งการบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้ไปสัมผัสเนื้องานแต่ช่วงนี้ท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางออกไปในไซต์งานอะไรบ่อยนะครับก็เรียกว่าที่ชีพจรลงเท้าไม่ได้หยุดนิ่งไม่ได้นั่งติดเก้าอี้นะครับที่อาจจะต้องออกมาสัมผัส กับสภาวะทางการงานนะครับแล้วก็สี่ดาบนะครับท่านจะใช้ความสุขุมนะครับพิจารณาไตร่ตรองในการที่จะสร้างความเติบโตให้รุดหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าไม่ได้ทำงานแบบฉาบฉวยไม่ได้ทำงานแบบผิวเผินนะครับแต่การทำงานบริหารในสถานการณ์ต่างๆนั้นนะครับท่านจะมีการใช้ความนิ่งพอสมควรนะครับในการวิเคราะห์ในการพิจารณาไตร่ตรองด้วยความรอบคอบพิจารณาว่าอะไรจะทำให้เกิดอันตรายนะครับก็จะมีการหาแนวทางป้องกันและก็อะไรที่จะเสริมความเป็นจุดเด่นนะครับให้ปลอดภัยแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการรุ่งเรืองรุกคืบหน้าเติบโตมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็สร้างโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับกับการที่จะท่านได้เริ่มต้นโครงการอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับที่มีผลประโยชน์มากมายแล้วก็ความใฝ่ฝันความปรารถนาของท่านนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นสมหวังสมปรารถนาในการที่จะสมความคิดของท่านที่ปรารถนาที่จะไปสู่เส้นทางของการเจริญเติบโตนะครับบางสถานการณ์นั้นก็จะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์นะครับทำให้ท่านสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามานะครับซึ่งบางทีท่านก็คาดไม่ถึงกับสถานการณ์ต่างๆก็อย่างที่กล่าวนะครับบางทีนั้นท่านที่ว่างงานนะครับไม่มีธุรกิจของตัวเองแล้วก็ว่างงานอยู่หรือแม้จะท่านมีงานอยู่ก็ตามบางทีนะครับที่อาจจะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับสร้างโอกาสทางเส้นทางของธุรกิจอะไรเกิดขึ้นในท่านเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบนะครับก็เรียกว่าเข้ามาเติมเต็มแบบเซอร์ไพรส์ซึ่งบางทีท่านมีความใฝ่ฝันนะครับอยากจะสร้างเป็นธุรกิจอะไรของตัวเองแต่ไม่มีโอกาสในการที่จะใช้เงินทุนของตัวเองที่จะดำเนินการอะไรก็ได้นะครับบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ที่จัดการให้นะครับลงทุนมอบเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาสนับสนุนนะครับทำให้ ได้เริ่มต้นโครงการที่ท่านใฝ่ฝันปรารถนาแต่ไอ้ผู้ ที่ดูแลก็คือท่านนะครับแล้วก็เป็นโอกาสดีๆของความเจริญเติบโตนะครับที่หนึ่งถ้วยขึ้นมาเป็นไพ่ใต้สำรับนะครับที่จะบ่งบอกถึงว่าการที่ท่านได้รับโอกาสดีๆนะครับในการที่จะเป็นการเริ่มต้นแล้วก็ได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากความสำเร็จนี้นะครับ ซึ่งถูกจะ ผู้อื่นยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้กับท่านเองนะครับอย่างที่กล่าวนะครับบางทีเป็นโครงการอะไรใหม่ๆเริ่มต้นนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ดำเนินการให้ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับก็ส่งผลให้การเงินในช่วงนี้นะครับของชาว ราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับการเงินของท่านจะเข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับที่เติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมโดยเฉพาะในเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์การสื่อสารทางโลกโซเชียลอะไรต่างๆนะครับที่อาชีพที่เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์การใช้วาจาใดๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติอะไรด้วยที่อาจจะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาด้วยความสมดุลนะครับ เป็นเส้นทางใหม่ๆเข้ามานะครับบางเส้นทางนั้นก็ท่านคิดคาดไม่ถึงนะครับว่าจะเป็นการสร้างรายได้รายรับเข้ามานะครับก็ทำให้ท่านนั้นได้รับโอกาสทางการเงินอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรหรือช่วงนี้นะครับที่เงินได้รับผลตอบแทนกับการไปจัดการในการดำเนินอะไรที่เกี่ยวกับความถูกต้องความเหมาะสมความยุติธรรมของผู้อื่นได้รับผลตอบแทนเข้ามาอย่างสมดุลนะครับก็เป็นโอกาสดีๆทำให้ท่านมีความมั่นคงทางการเงินนะครับแล้วก็บางท่านโครงการอะไรใหม่ๆสำคัญที่ได้เริ่มต้นนะครับ1เหรียญขึ้นมาที่ทำให้ท่านนั้น เป็นโครงการในต่างแดนก็ได้นะครับที่จะมีผลกำไรมากมายที่จะเกิดขึ้น นะครับเพราะว่าในเรื่องของการเดินทางไปเกี่ยวกับธุรกิจการงานอาชีพในต่างประเทศนะครับว่าอัศวินถือดาบขึ้นมาในเรื่องของดินแดนไกลนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่ทำให้ท่านนั้นได้รับโอกาสที่จะสร้างผลประโยชน์ ในการกอบโกยเรียกเงินตราต่างประเทศเข้ามาเติมเต็มนะครับแต่ในเรื่องรายจ่ายนั้นก็อาจจะมีสถานการณ์ ที่ท่านต้องระมัดระวังด้วยในเรื่องของการใช้จ่ายช่วงนี้นะครับเพราะว่า ท่านอาจจะมีสภาวะของการตั้งเป้าหมายนะครับในการที่จะจัดจ่ายใช้สอยที่การเงินนั้นอาจจะใช้เงินมากนะครับที่อัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาในเรือนของพันธุนะครับเกี่ยวกับในครอบครัวนะครับที่บางทีอาจจะต้องการตั้งเป้าหมายในการจะจับจ่ายใช้สอยของที่มีราคาสูงๆนะครับหรือบางคนตั้งเป้าหมายในเรื่องของการจะซื้อรถนะครับ สร้างบ้านสร้างที่ดินอะไรหรือของที่ เป็นของใช้ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันที่อาจจะใช้เงินสูงจึงอาจจะตั้งเป้าหมายในเรื่องของรายจ่ายนะครับ จึงอาจจะมีการตั้งระดมนะครับในเรื่องของความคิดอยากจะดึงดูดเงินเข้ามามากมายนะครับก็สามารถทำให้ท่านเรียกเงินเข้ามาด้วยความสมดุลในทิศทางที่ดีการใช้จ่ายอย่างอื่นท่านจึงอาจจะมีการป้องกันมากยิ่งขึ้นรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าท่านก่อนหน้านี้ท่านเป็นผู้ที่ใช้จ่ายเงินไปแบบ เรียกว่าตามใฝ่ฝันตามปรารถนาของตัวเองนะครับกับสิ่งเย้ายวนที่ดึงดูดทำให้เสียการเงินนะครับ ต่อไปนี้ท่านก็จะมีการพิจารณาไตร่ตรองมากยิ่งขึ้นในการจะใช้จะจ่ายนะครับเงินที่จ่ายแล้วทำให้บาดเจ็บทำให้ เสียความรู้สึกทำให้เป็นพิษต่อทางการเงินท่านก็จะมีความระมัดระวังยิ่งขึ้นนะครับด้วยความไตร่ตรองคำนึงถึงผลประโยชน์มากที่สุดนะครับเพื่อยกระดับความเติบโตทางการเงินนะครับเพื่อให้มีความสมดุลอะไรที่เป็นอริเป็นศัตรูในการที่จะทำให้เสียสมดุลในทางการเงินนะครับท่านก็จะมีความระมัดระวังด้วยความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้เสถียรนะครับในเส้นทางการเงินส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะความใฝ่ฝันความปรารถนาของท่านอาจจะสร้างโอกาสเข้ามากับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆได้ด้วยนะครับที่นอกเหนือจาก การงานธุรกิจของท่านที่มีความสำเร็จ1เหรียญนะครับที่ได้ผล ประโยชน์จากโครงการต่างๆในการงานธุรกิจของท่านก็จะทำให้ท่านนั้นสมหวังสมปรารถนานะครับที่จะมีโชคมีลาภลอยเข้ามาได้ด้วยนะครับที่7ถ้วยผนวกกับ1เหรียญนะครับที่จะทำให้ท่านได้รับโอกาสนะครับเข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรเพราะว่าไพ่จัสติกนี้ขึ้นมานะครับก็บ่งบอก เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงดวงนะครับที่มักจะ รวบรวมสถิตินะครับในการทำนายก็จะบ่งบอกถึง สภาวะของการเสี่ยงดวงนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มให้อย่างเหมาะสมอย่างยุติธรรมอย่างคู่ควรนะครับที่จะทำให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ได้รับโอกาสนี้เข้ามานะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงนะครับเพราะว่า เด็กถือถ้วยก็ขึ้นมานะครับที่เข้ามาเซอร์ไพรส์อาจจะเป็นโชคลาภในถิ่นแดนไกลก็ได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามาเติมเต็มนะครับบางท่านก็มีโอกาสไปคว้าหาการเสี่ยงดวงอะไรที่ในต่างแดนต่างประเทศได้ด้วยนะครับที่จะทำให้ท่านรับโอกาสเกี่ยวกับแจ็คพอตก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่ทำให้ท่านคว้า รางวัลงามๆเข้ามาเติมเต็มสมหวังสมปรารถนานะครับเพราะว่าไพ่ใบแรกที่ขึ้นมา3ไม้เท้านะครับที่เป็นการกวักเรียกเงินที่อยู่ในแดนไกลนะครับที่ท่านสามารถดึงดูดเข้ามาได้ แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ซึ่งคาดไม่ถึงนะครับก็เป็นโอกาสดีๆมายกระดับเส้นทางทางการเงินให้มีความเป็นเสถียรมั่นคงด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับเงินตราต่างประเทศก็ถูกดึงดูดเข้ามา The Emperor นะครับทำให้สี่ไม้เท้ามีความเป็นเสถียรที่ดูแลครอบครัวและตัวเองให้มีความสุขมั่นคงในทางการเงินทรัพย์สินนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับคนที่โสดนะครับก็มีโอกาสนะครับในการที่จะเริ่มต้นความรักความผูกพันเข้ามาในช่วงนี้นะครับมีโอกาสได้พบกับคนชาวต่างชาติหรือตุนอาจคนแดนไกลได้ด้วยนะครับที่อาจจะบางทีก็พบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่จะมีเข้ามานะครับ ที่จะทำให้ท่านบางทีก็พบกันในความแตกต่างระหว่างวัยนะครับที่อาจจะเข้ามาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ให้เกิดขึ้นและก็ความรักนี้มีโอกาสในการพัฒนาเดินหน้าเติบโตต่อไปนะครับไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตที่จะเป็นคู่ที่เหมาะสมที่จะ พบคบกันแล้วนะครับก็งอกงามในความรักความสัมพันธ์เติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีไปสู่เส้นทางของการแต่งงานจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นในอนาคตนะครับที่จะมีเข้ามาในความผูกพันให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ ส่วน คนที่ ยังต้องโสดต่อไปที่ยังไม่พบรักนะครับก็ยังตั้งอยู่บนบัลลังก์ความโสดอยู่เช่นกันนะครับที่บางทีก็เป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจนะครับในการที่จะเสาะแสวงหาความรักนะครับหรือบางคนก็เลือกพอสมควรนะครับตั้งการ์ดตั้งกำแพงเอาไว้นะครับก็ไม่มีโอกาสของการที่จะพบรักในช่วงนี้นะครับก็อยู่แบบโสดๆต่อไปใครเข้ามาก็แค่คบคุยคุยรักษาสมดุลในความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องมั่นคงเช่นกันนะครับที่ยังไม่มีโอกาสความรักความสัมพันธ์ที่จะมีเข้ามาส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้หรือจะคบกันก็ตามนะครับได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับรักษาสมดุล อย่างมั่นคงนะครับอะไรที่มีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับก็เข้ามาเติมเต็มแม้จะบางสภาวะมีสภาวะของความหงุดหงิดบ้างอะไรบ้างไม่ถูกใจบ้างหัวร้อนบ้างในบางโอกาสก็ตามนะครับแต่ก็พร้อมที่จะใช้ความนิ่งในการพิจารณานะครับแล้วก็เติมเต็มอะไรที่เป็นความรู้สึกดีๆจากเป็นคำพูดคำจาการปฏิบัติ มอบให้แก่กันหรือจะเป็นการมอบของขวัญ อะไรที่มีมูลค่าต่อจิตใจนะครับก็เข้ามาเติมเต็มแม้จะบางคู่ไม่มีความหวานความโรแมนติกอะไรก็ตามนะครับแต่ก็ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรที่เป็นรักที่แบบผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขารู้ความที่จะเติมเต็มพลังแห่งความอบอุ่นให้กันด้วยความมั่นคงนะครับก็เดินหน้าเติบโตในความผูกพันอย่างต่อเนื่องนะครับมีความเป็นเสถียรในความรักความสัมพันธ์นั้นแม้จะมีปัญหาเข้ามาบ้างก็ตามนะครับแต่ก็ได้รับการคลี่คลายแก้ไขในทิศทางที่ สมดุล ให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ นี่ก็เกิดโดยภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็เป็นพลังดวงของท่านในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 เมษายนนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกทุกท่านนะครับมีความสำเร็จมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนะครับแล้วก็มีความรักมีครอบครัวที่มีความสุขมีความอบอุ่นมั่นคงตลอดนะครับขอบคุณครับ